ม นี่ไงมิดแกนดีไหมเอาทำเป็นร้านถั่วค้างถั่วนะดีไหมเนี่ยต้นกระถินต้นพวกนี้น่ะใช่ไหม เนี่ย ไม่ใช่เขตพื้นที่ของเราหรอกแต่เขาไม่หวงหรอกขอเขาไว้แล้วล่ะ เมื่อเช้าตอนสายๆไงลูกน้องคนรถไถไงเขา มาขอน้ำกินไง ก็เลยถามเขาเล่าให้ฟังไงว่า เขามาดันตรงนี้น่ะ10 กว่าไร่หรือเปล่าไม่รู้นะดูแล้ว10 ไร่หรือ20 ไร่เราก็ไม่รู้เนาะเราก็กะเกณฑ์ไม่ออกแล้วเนาะเขาบอก20,000กำลังดีเอาไม้ไปปักต้นถั่วใช่ ไปปักต้นถั่วเราจะเป็นทำเป็นร้านไงแม่ ที่ฝุ่นเข้าตา ทำเป็นร้านนี่ไง นี่ไงดิหนูนาเขาทำไอ้นี่ไว้นี่ไงปักหลักแต่ไม่ประสีภาษาหรอกเขาไม่มาทนแดดทนฝนอย่างเราหรอกก็เนี่ยตรงนี้เนี่ยยังไม่ทำหรอก เราจะดูตรงที่ว่าดินมันซุยๆหน่อยไงดินที่มันไม่แข็งไงแล้วก็จะ เลือก ถอนหญ้าแล้วก็จะ เอาฟักทองหรือว่าเอาอะไรมาปลูกนะโอ้ย พูดถึงว่าถ้าได้หญ้าได้หมดนะมันก็กว้างดีเหมือนกันแหละ ปลูกได้เยอะ ก็กำลังเราแค่นี้น่ะเนาะ ใบหญ้านะคะทักทายจากลุงป้าแฟมิลี่เนาะ เอายามาฉีดโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ยาฉีดไม่ได้ เพราะบ้านนี้ไงเขามาขอไปแล้วไงว่าจะทำอะไรไหมเขามาถามต้นปีเลยเขาทำนาเกษตรอินทรีย์ไงมิตรแกน แม้แต่ สุมนาเขายังไม่สุมเลยนะเกษตรอินทรีย์น่ะข้าวหอมมะลิเขาน่ะ เขาถามมาแล้วว่า ถ้าจะเผาจะสุมบอกเขานะเขาบอกว่าเขาจะ มาทำให้หอบขึ้นรถไปทำให้แล้ว เขาหนูนาก็เลยบอกไม่ทำอะไรหรอกค่ะปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ปกติเขากลัวเราเผาไงว่า ทำนาหว่านนาหว่านนาข้าวเกษตรอินทรีย์นี่เจอกองไฟหน่อยก็ไม่ได้นะเขาไม่ให้สุมไม่ให้อะไรเลยนะไม่ให้อะไรมาเปื้อนเลยนะ เป็น ปุ๋ยเกษตรอินทรีย์เขาโดยตรงเลย ไม่ให้อยู่ใกล้เคียงก็ไม่ได้คือว่าเวลาฝนตกมันก็จะไหลลาดลงอะไรประมาณนี้อ่ะ โอ้ยดูแลยาก พวกเกษตรอินทรีย์น่ะกว่าเขาจะได้มาว่าอภิดุตตอนนั้นน่ะไม่รู้นะเนาะว่าเอ๊ะทำไมข้าวก่ำข้าวเหนียวดำทำไมมันแพงจังเลยแม่ว่าอย่าเอามะละกอมาปลูก ติด บ้านไม่ดีค่ะ หนูนาเขาก็บอกนั่นแหละเขาบอกว่า เขาเชื่อหงอเฮง แต่แฟนก็บอกเขาไม่ถือไงปลูกแล้วก็ปลูกไปเลยเขาว่าอย่างนี้ ต้นหน้าบ้านน่ะ ยายป้าแกก็เชื่อเหมือนกันนะแม่แกตัดทิ้งหมดแหละที่อยู่หน้าบ้านกำลังดอกสวยด้วย มะละกอที่เป็นสายๆไงมะละกอตัวผู้น่ะ ยายป้าแกไปถอนทิ้งหมด <laughs> แต่ด็อกเตอร์เขาไม่เชื่อนะสิเขาบอกสมัยนี้ เขาไม่ถือแล้วเขาบอกขอให้มันเป็นต้น เป็นลูก อย่างนี้ถือว่าใกล้ไหมแม่เนี่ยติดอยู่กับชายคานะเดี๋ยวขออนุญาตน้องใสๆสบายดีลูก นี่ไงแม่ ลองดูสิเนี่ยว่า นี่ไงตรงที่ลอดเข้าลอดออกมุดขึ้นมุดออกมุดขึ้นมุดลงเนี่ยตรงเก้าอี้แดงๆเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยแม่ถือว่าติดบ้านไหม ติดไหมแม่ลองพิจารณาดูให้หน่อยสิ อุ้ย สบายดีจ้าน้องใสๆจ้านะคะ นี่ไงแม่ถือว่า ไอ้นี่ไหม คุณใสๆนะคะทักทายคุณวิภานะเขาก็นับว่าเป็นตัวแทนของช่องเจ๊พรออนทัวร์นะคะ 2 ทุ่มก็ไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็คุณวิภาของเราก็จะเป็นแอดมินหลักอยู่ในช่องนั้นเนาะไปให้กำลังใจก็เหมือนทีมงานสายงานของ คุณอ้ำอย่างนี้แหละก็จะมีพวกแม่ละไมพวกใครต่อใครเนี่ยจ้างเขาเอาหญ้าออกขุดหลุมปลูกผัก เลยค่ะนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ จะมีเพราะเวลาออกลูกออกดอกจะนำทุกข์ไม่ดีติด ใบ จนหลังคาฟันทิ้ง จ้ะ เดี๋ยวเขาก็จะเอาออกแหละคอยดูเถอะว่าหนูนาเขาไม่นั่นหรอกเขาอยากจะเอาออก ทีนี้เขาบอกว่าอยู่หน้าบ้านก็ให้เอาออกแล้วอยู่หลังบ้านแล้วไม่ปลูกไว้หลังบ้านจะปลูกไว้อะไรเขาบอกว่าแต่เขาก็เบียบอีกสักนึงถ้าเป็นแบบภาษาอีสานนะแม่คนอีสานเขาบอกมะละกอนี่หมายถึงบักฮุ